โครงการเสียงดีมีสาระ เสนอตอน สิทธิประโยชน์เมื่อได้รับคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการ โดยกองร้อยพลเสนารักษ์ โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ
สวัสดีครับ วันนี้กระผมจ่าสิบเอกไกรวุฒิชัยแก้ว ตำแหน่งจ่ากองร้อย กองร้อยพลเสนารักษ์ โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ จะมานำเสนอเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของทหารกองประจำการ โดยจะกล่าวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์เบื้องต้น เช่น เงินเดือน สิทธิการสมัครสอบนายสิบ จนไปถึงสิทธิลดวันรับราชการของทหารกองประจำการ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำหรับผู้ที่สนใจที่จะสมัครเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ โดยวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเสียงดีมีสาระ เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่สิทธิประโยชน์ข้อแรกของทหารกองประจำการ คือจะได้รับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงรวมกันแล้ว ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน สอง ทหารกองประจำการทุกนายจะได้รับเครื่องแต่งกายและของใช้ส่วนตัวตามที่ราชการกำหนด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ สาม ทหารกองประจำการทุกนายจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาล โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน สี่ สำหรับทหารกองประจำการที่ไม่สำเร็จการศึกษาขั้นต้น หรือต้องการที่จะศึกษาต่อจนจบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ทางกองทัพบกสามารถจัดให้มีการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับทหารกองประจำการที่สนใจศึกษาต่อ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ห้า สำหรับทหารกองประจำการที่มีความต้องการที่จะประจำการต่อ สามารถยืดระยะเวลาการเป็นทหารกองประจำการได้จนอายุไม่เกิน สามสิบ ปี ในปีที่ขอเลื่อนปลด หก สำหรับแผนกทหารบก หากทหารกองประจำการมีอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี และสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หรือเทียบเท่า จะได้รับสิทธิสอบคัดเลือกนักเรียนนายสิบทหารบก โดยโควต้าของทหารกองประจำการมีมากถึงร้อยละ แปดสิบ ของจำนวนที่นั่ง นอกจากนี้ หากทหารกองประจำการที่ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนนายสิบ แล้วมีผลการเรียนดีเยี่ยม จะได้รับสิทธิในการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อเป็นนักเรียนเตรียมทหารตามจำนวนที่กองทัพบกจัดสรร เจ็ด สำหรับทหารกองประจำการที่ประจำการในแผนกทหารเรือ จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มในการสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือตามระยะเวลาประจำการ โดยมีเกณฑ์การเพิ่มคะแนนดังนี้ หากพ้นทหารประจำการครบ หก เดือน จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มร้อยละสอง หากพ้นทหารประจำการครบ หนึ่ง ปี จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มร้อยละสาม และหากพลทหารประจำการครบ สอง ปี จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มร้อยละสี่ ตามลำดับ แปด สำหรับทหารกองประจำการที่ประจำการในแผนกทหารอากาศ จะได้รับสิทธิในการสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศ ในเหล่าอากาศโยธิน และเหล่าสารวัตร ตามคุณสมบัติที่กองทัพอากาศกำหนด เก้า สำหรับทหารกองประจำการที่ขอเลื่อนกำหนดเวลาปลดจากกองประจำการ จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มร้อยละห้าต่อครั้งในการสอบเข้ารับราชการของกองทัพบก สิบ สำหรับทหารกองหนุนที่ปลดประจำการไปแล้ว จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มร้อยละสิบต่อครั้งในการสอบเข้ารับราชการของกองทัพบก สิบเอ็ด ทหารกองประจำการทุกนายจะได้รับการฝึกและส่งเสริมวิชาชีพตามสายงานที่ตนเองสนใจ ไม่ว่าจะเป็นงานช่างยนต์ งานช่างไม้ งานช่างไฟ ช่างตัดผม และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อที่จะได้นำความรู้ไปเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพหลังปลดประจำการออกไป สิบสอง หลังจากปลดประจำการ ทหารกองประจำการจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ เมื่อสมัครสอบคัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการตามหน่วยงานต่างๆ หรือแม้แต่การสมัครเข้าทำงานในภาคเอกชนเช่นเดียวกัน ในส่วนต่อไปจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับสิทธิลดวันรับราชการทหารกองประจำการ โดยจะแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ ประเภทแรกคือการใช้วุฒิการศึกษาลดหย่อนระยะเวลาการเป็นทหารกองประจำการ โดยเมื่อจบการศึกษาวุฒิม หก หากจับสลากได้ใบแดง จะต้องรับราชการสองปี หากสมัครรับราชการทหาร จะต้องรับราชการหนึ่งปี หากจบการศึกษาระดับอนุปริญญา ปริญญาตรีหรือปวส เมื่อจับสลากได้ใบแดง จะต้องรับราชการหนึ่งปี หากสมัครรับราชการทหาร จะต้องรับราชการหกเดือน ประเภทที่สองคือ การลดหย่อนระยะเวลาการเป็นทหารกองประจำการ ตามระดับการสำเร็จการศึกษาวิชาทหาร โดยหากสำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง หากจับสลากได้ใบแดง จะต้องรับราชการหนึ่งปีหกเดือน หากสมัครรับราชการทหาร จะต้องรับราชการหนึ่งปี ชั้นปีที่สอง หากจับสลากได้ใบแดง จะต้องรับราชการหนึ่งปี หากสมัครรับราชการทหาร จะต้องรับราชการหกเดือน และชั้นปีที่สาม จะสามารถขึ้นทะเบียนกองประจำการ และนำปลดเป็นทหารกองหนุนได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องเข้ารับการคัดเลือก ในขณะนี้การนำเสนอของเราก็จบลงเรียบร้อยแล้ว หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกท่าน และสามารถเป็นข้อมูลที่จะช่วยประกอบการตัดสินใจของผู้ที่สนใจจะสมัครเข้ามาเป็นทหารกองประจำการในอนาคต ขอบคุณครับ